เส้นทางส่วนใหญ่จะเป็นทรายนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเนินรับแขกนะครับ เห็นเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยต้องลองสักครั้งครับที่นี่ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง Trip Alone เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาพี่เขานะครับ ไปลุยเขาไผ่กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารไก่ที่เขาไผ่กันนะครับผมก็วันนี้รถนะครับเต็มใจให้เราแบบไปขึ้นเขานะครับผมดู อัตราเร่งมานะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีแต่ร้อนมาก เหมาะกับการขึ้นเขาพอดีเลยนะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ขึ้นสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสามหกนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปที่ถนนสามสามหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกทางด่วนเนาะ ถ้าใครจะไปชลบุรีนะครับ ก็มาทางด่วนตรงนี้ได้ ผมก็ไปบ่อยๆนะ ที่ผมใช้วิ่งไปชลบุรีนะครับ วิ่งหลายทางก็ได้นะจริงๆอ่ะ แต่ก็ต้องระวังไอ้รถพ่วงรถบรรทุกเนาะ บางครั้งเขาไม่ได้มองกระจกนะครับ เขาจะแบบเบียดมาเลน ไหลทางนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกันนะ แต่แนะนำให้วิ่งแบบชิดชิดซ้ายไว้หน่อยก็ดีนะครับ ไม่ต้องแบบวิ่งไหลทางสักทีเดียวนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆนะก็คือรถยนต์ครับ บางคันอ่ะ มันวิ่งวิ่งใกล้เรามาก คือแบบ จะเฉี่ยวเราแล้วบางครั้งก็รู้สึกว่า อืม เขามาใกล้เราเกินไปนะ วิ่งเข้าสู่ถนนสามสามหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็ตรงไปก็ ไปฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเข้ามาถนนสามหนึ่งแล้วก็ยูเทิร์นนะครับ เพื่อที่จะวิ่งไปสัตหีบเนาะ โอเคเราก็หาที่ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นอยู่ไหนเนี่ย เป็นใจแล้วพี่ วิ่งมาทางนี้ก็ได้นะ เออ วันนี้มาสองคันก็จะแบบโล่งๆหน่อยนะครับโล่งใจหน่อยนะ ปกติวิ่งคันเดียวนะครับ ถ้าขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรพวกนี้ครับก็จะ รู้สึกว่า เปลี่ยวๆหน่อยนะ มันอาจจะแบบมี feel คนละแบบกันนะครับคือเราวิ่งสองคันสามคันเนี่ยอาจจะมีแบบเพื่อนคอยช่วยเนาะก็สนุกไปอีกนะครับขึ้นไปข้างบนผมไม่แน่ใจว่ากี่กิโลเมตรนะครับแต่ผมคิดว่าน้ำมันของเราน่าจะเพียงพอ ต่อการขึ้นเขาไผ่นะครับสามลิตรกว่านะครับ ผมเคยมาน้ำตกโปร่งหมาตายแต่ว่ามาฝั่งหนองใหญ่ฝั่งนู้นครับไม่ใช่หนองใหญ่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับ โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วเส้นทางของเรา ก็จะประมาณนี้แหละเส้นทาง โอ้โหลื่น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  ล้อผมลื่นนะครับ เป็นทรายนะครับ ของผมนี่แบบต้องคอยประคองครับ เอาจริง นี่อันนี้ก็จะเป็นไร่อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันโยกขนาดนี้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ทำไมรถผมโยกจังอ่ะ ปล่อยลมก่อน โหคือแบบ เมื่อกี้คือสะบัดจัดเลยนะเส้นทางส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นทรายนะครับ ค่อยไปแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองแบบ ขับ ไวสักนิดนึงอ่ะรู้สึกว่ามันสะบัดนะครับ <laughs> เกือบล้มไปแล้ว โอเคตอนนี้แบบเริ่มโอเคขึ้นแล้ว อ๋อเขาบอกว่าให้ ขับให้ผ่านไล่ยางไปนะครับ ผมก็อัดคลิปยาวๆเลย มาถึงจุดนี้มีสองแยก อ๋อพี่ขอนำไปขวานะครับ อ่าแป๊บนึงนะพี่ ขวาใช่ไหม ตาม จี พี เอส อ๋อ จี พี เอส ยังเปิดได้อยู่เหรอ โอเคตรงนี้มาถึงตรงนี้ไปทางขวา เดี๋ยวตาม ตามไปกันก่อน หลงแล้วค่อยว่ากัน อีกทีหนึ่ง <laughs> เนี่ยตรงนี้จะมีสองเลนครับผมบอกไปทางขวา ตาม จี พี เอส นะครับเห็นพี่เอามาเปิด จี พี เอส ได้ด้วย โอ้ตรงนี้จะเป็นเนินนิดนึง เขียวมากเลยนะที่นี่ครับ เขียวมากเขียวมาก อ๋อ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเนินรับแขกนะครับเราจะลองขึ้นไหม เห็นเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยต้องลองสักครั้งครับที่นี่ครับ เอาดูพี่เอาขึ้นแล้วกันนะ ยอดเลยวะ ว่า ครับพี่ <laughs> ครับครับ เรียนดูโลเขานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันนะครับ ก็ ไปต่อเลยพี่ นะครับ ที่เมื่อกี้ว่าจะไปลองเนินนู่นนะ เนินรักแขกนะครับ แต่ว่า ตามสภาพแหละรถเราไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าอย่าดีกว่า พี่เขาสุดยอดมากเลยอ่ะ เนินนะครับ เนินตัวนี้ชันมากเลยนะครับ บอกไว้ว่า เบรกไม่อยู่นะครับสายเยอะแล้วมันสไลด์นะครับ อ่าแค่นี้ก็ ก็รู้นะครับว่าครั้งต่อไปเราจะ ซื้อรถอะไรนะครับ ขึ้นมาจากข้างล่างมานะครับมาถึงตรงนี้ ถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายทางนี้ครับก็จะไปน้ำตกโกรกหมาตายนะครับน่าจะใช่นะ ทางนี้ก็จะเป็นเขาไผ่นะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนกัน เราจะวิ่งใกล้พี่เขาเกินแล้ว โอ้ นี่คือที่สุด เฮ้ยพี่ครับ ไปทางไหนต่อครับ
ไปจุดชมวิวใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อทางนี้ใช่ไหม ครับผมครับ แล้วถ้าทางนี้ไปไหนครับพี่
อันนี้อันนี้ไปไหนครับป๋า รถว่ามันล้มอ่ะ อันเนี้ย ชมวิวได้แต่มันล้ม อ๋อ อันนี้มันจะมีธง
อ๋อ อ๋อครับครับ ผมครับชมวิวไปทางนี้นะ โอเค จักรยานก็มานะครับวิบากก็มาโอ้โหทางลงนะครับต้องค่อยๆครับ เรารถไม่ใช่สายแบบวิบากนะเป็นรถแบบเออรถแม่บ้านประมาณนั้น <laughs> ลงร่องลงร่อง โอ้เรามาถึงแล้ว อยู่ใกล้มาก ไม่ค่อยไกลนะ ขึ้นแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ฮะ <laughs> ไม่ค่อยไกลนะพี่ เดี๋ยวแวะน้ำตกไหม ใช่น่าจะถึงแล้ว ให้ดูจุดชมวิวนะครับวิวบรรยากาศข้างบนนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มุมนู้นเป็นทะเลนะครับ แล้วก็เขาชีจันทร์ก็เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้น ตามนู้นเลย วิวดีอยู่นะที่เนี่ย เออแล้วก็มีลมพัดตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องไก่กันดีกว่า ตอนแรกคิดว่ามันจะเยอะๆไงไก่ เขาบอกว่า มาให้อาหารไก่ที่เขาไผ่ใช่ไหม <laughs> มันจะกินไหม เฮ้ยมันกิน น่าจะมีเยอะกว่านี้นะ มีสองตัว เราจะให้เยอะเกินไปละ อ๋อไก่กลัวนะครับ เราเดินไปดูข้างล่างครับเมื่อมีไหม ไก่กลัวมีห้องน้ำเลยนะครับ โอเคห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลย นะ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้สามารถมากางเต็นท์ที่นี่ได้หรือเปล่านะครับเพราะเมื่อก่อนรู้สึกจะมีเขาอยู่นะครับ เขาที่เขาไผ่นี่แหละ viewpoint อ้าวสรุปไปทางไหนกันเนี่ย viewpoint ทางนี้ ทางนี้มี viewpoint หรือว่าเขาแกล้งเราโอเคตอนนี้เราไม่มั่นใจว่าจะไปเส้นทางไหนนะครับ ทางนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ แต่ อยากไปน้ำตกโกรกหมาตายนะครับ ก็เลยเดี๋ยวพี่กับผม ก็จะวนกลับทางเดิมเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่น้ำตกโกรกหมาตาย ตอนแรกว่าจะให้ทั้งหมดแหละ แต่ว่าไก่น่าจะกินไม่หมดตอนนี้พี่กับผมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทาง ไปน้ำตกกันนะครับ โดยใช้ทางเดิมนะครับ รู้สึกว่าเส้นทางมันจะใกล้กว่าที่คิดนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เกือบล้ม นี่ครับทางที่เรามา เขาบอกว่าไปทางซ้ายจะไปน้ำตกครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน น้ำตกน้ำตก เป็นทรายเนาะ มันเป็นทรายแล้วว่าเวลาเบรกแล้วมันลื่นนะครับ ล้อมันสไลด์เลย โอ้โหเป็นทรายเป็นทรายต้องระวังนะครับ ตอนนั้นที่ผมเอาฟอร์ซ่ามานี่ยังยังสไลด์อ่ะ ล้อใหญ่นะขนาดล้อใหญ่ยังสไลด์นะครับทรายเนี่ยอันตรายจริงๆ โอ้โห ทางสุดยอดเลย อืม ตอนนี้ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีหินนะครับ รอพี่เอานะ โห ครับแล้วพี่ เดี๋ยวตรงนี้ก็ค่อยลงเชียร์คันดีกว่าพี่ ค่อยลงเชียร์คันดีกว่า
ก่อนไหนพี่ลงก่อน
เดี๋ยวพี่ลงก่อนนั่นแหละ พี่ลงก่อนนี่แหละเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างที่จะชันนะ ไอพี่เอานำไปก่อน โหอันนี้เป็นเนิน ถ้าฝนตกนี่ก็สุดๆเลยครับเนินนี้ ล้อผมมันลื่นนะ เนี่ยดูดิเพื่อนทุกคนดู เห็นใน GoPro Max ไหมฮะ ไม่แน่ผมอาจจะล้ม ต้องระมัดระวังกันเอาเอง โห เออตรงนี้คือเร่งได้ โอ้ โล่งใจไป โอเคเดี๋ยวผมนำไปต่อครับ <laughs> ตรงนี้ก็ โหวิวสวยอะตรงเนี้ย มีต้นไม้แบบยืนสูงๆเนาะ แล้วมีถนนอยู่ตรงกลางค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ มันขึ้นไม่ได้นะครับเพื่อนทุกคนเพราะนั้นผมก็ต้องประคองประคองรถ อ๋อ โอ เค โห ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วยิ่งเป็นทรายด้วยเนี่ยความความลื่นของมันน่าจะมีเยอะกว่านะครับ ตอนนี้คือผมกันคลาสจนแบบ <sighs> ไม่ข้อมือหมดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่น้ำตกนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกเล็กๆ อยู่ในอำเภอบางละมุงนะครับ พาพี่เขาไปชมน้ำตกด้วยครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะมีน้ำไหมนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมมาก่อนหน้านั้น จะเป็นช่วงฤดูร้อนเนาะ น้ำก็เลยน้อยๆนะครับ น้ำตกกลกหมาตาย ก็ประมาณนี้เลย น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ ช่วงนี้คิดว่าหน้าฝนน้ำน่าจะเยอะ แต่ว่าก็ สภาพตามนั้นเลย ไม่มี ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมง สี่สิบกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมกับพี่นะครับ ก็จะออกจากน้ำตกแล้วนะครับ เราก็เดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวพี่เขากลับชลบุรีดึกด้วยนะครับ ส่วนผมมาอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ก็เลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทริปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ก็ ฝากติดตามอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ